สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัด จัดตั้งตามพรบสหกรณ์ จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสอง มีสมาชิกร่วมกันจัดตั้งจำนวน สามร้อยสิบหก คน โดยใช้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นที่ตั้ง โดยมีนายรามศรีตะธานี ตำแหน่งศึกษาธิการจังหวัด เป็นผู้ดำเนินการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัดโดยการดำเนินกิจการของสหกรณ์ครั้งแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสอง เก็บค่าหุ้นเดือนแรกได้จำนวนเงิน สามหมื่นห้าร้อย บาท นับแต่การก่อตั้งมารวมเวลาถึงปัจจุบัน หกสิบห้า ปี ต่อมากิจการสหกรณ์ได้เจริญก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับ จนทำให้มีสำนักงานไว้บริการเกิดขึ้นสองแห่ง คือสำนักงานใหญ่กำแพงเพชร และสำนักงานสาขาคลองขลุง รวมทั้งอาคารหอประชุมขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการประชุมใหญ่สามัญประจำปี และบริการมวลสมาชิกและบุคคลภายนอก ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยเป็นสมาชิกสามัญ เก้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ คน สมาชิกสมทบ สี่พันสามสิบ คน มีทุนเรือนหุ้นจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน สองแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท มีเงินฝากของสมาชิกทั้งสิ้น เก้าพันสี่ร้อยสิบเก้าล้าน สี่แสนแปดพันห้าร้อยสามสิบหก บาท หกสิบแปด สตางค์คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบหก ประกอบด้วย นายอำนวยอภิชาตรากูล ประธานกรรมการ นายดำรงเฉยปัญญา รองประธานกรรมการ นายเอกจาดดำ รองประธานกรรมการ นายนพรัตน์ลิ้มตระกูล กรรมการ นายขจรยศบุรุษศรี กรรมการ นายชาญขวัญมุก กรรมการ นายณรงค์เย็นศรี กรรมการ นายบุญเชิดขำชุ่ม กรรมการ นางสาวสุภาวินีพัวงามประเสริฐ กรรมการ นายเผด็จว่องธัญการ กรรมการ นายสาครร่วมรัก กรรมการ นางศรีประภัยนินสุ่ม กรรมการ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปาจารีผลประเสริฐ กรรมการ ดอกเตอร์จรัญพโยม กรรมการและเหรัญญิก นายวิเชียรยอดนิน กรรมการและเลขานุการ ผู้ตรวจสอบกิจการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย นายณรงค์เกี้ยวเกิด ประธานผู้ตรวจสอบกิจการ นายหานหงยนต์ ผู้ตรวจสอบกิจการ นายไพฑูรย์นุชสวง ผู้ตรวจสอบกิจการ นายทวินอุดมสุข ผู้ตรวจสอบกิจการ นางชุติมาอินสุวรรณ ผู้ตรวจสอบกิจการและเลขานุการ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย ดอกเตอร์รมพโยม อดีตประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัด ดอกเตอร์พยอมวงภูล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง นายกฤษอาทิตย์ชุติณธรากร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง นายวันชัยเกิดมีโพธ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ฝ่ายจัดการประกอบด้วย นางมนชลีนากิตติขจร ผู้จัดการ นางพิสมัยชินวัชยังกูล รองผู้จัดการสำนักงานใหญ่ นางสาวอัชราพรขันทอง รองผู้จัดการสาขาคลองขลุง การดำเนินงานในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบหก ของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัด ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดำเนินงานและบริหารงานอย่างสร้างคุณค่า ทั้งต่อสมาชิกและต่อสหกรณ์เอง มีวิสัยทัศน์ในการบริหาร โดยมุ่งพัฒนาสร้างสรรค์สหกรณ์สู่การเจริญเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน เราตระหนักถึงความสำคัญของการออมเงินจากสมาชิก และการให้กู้เงินต่อเพื่อนสมาชิก โดยให้สมาชิกทุกคนมีสหกรณ์เป็นฐานของต้นทุนทางการเงินที่มั่งคั่งและมั่นคง ส่งผลให้เกิดประโยชน์ในทางตรงและทางอ้อมต่อสมาชิกทั้งในปัจจุบันและอนาคต เราก้าวเข้าสู่ยุคของการบริหารสมัยใหม่ด้วยการพัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารทางการเงิน และเสริมสร้างสวัสดิการครอบคลุมให้สมาชิกตั้งแต่เกิดจนถึงสมาชิกเสียชีวิต ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัด เป็นต้นแบบของการบริหารจัดการสหกรณ์ในลำดับต้นๆของประเทศ จะเห็นได้จากการที่สหกรณ์อื่นเชื่อมั่นมาขอศึกษาดูงานในตลอดปีที่ผ่านมา สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัดได้ให้บริการต้อนรับสมาชิกด้วยความเป็นกันเองมีความเอื้ออารีต่อกันดุจดั่งสมาชิกเป็นญาติพี่น้องมีระบบการบริการทางการเงินที่มีประสิทธิภาพที่รวมถึงการทำธุรกรรมฝากเงินการถอนเงินการโอนเงินและการให้กู้เงินประเภทต่างๆอย่างสะดวกและรวดเร็ว ด้วยความเป็นธรรมโดยคำนึงถึงความมั่นคงของสหกรณ์และสมาชิกเป็นสำคัญและยังได้ให้คำแนะนำสนับสนุนในการจัดการบริหารทางการเงินของสมาชิกและได้จัดโครงการต่างๆให้แก่สมาชิกดังนี้ หนึ่ง โครงการประชาสัมพันธ์ สอง โครงการสัมมนาสมาชิกใหม่ สาม โครงการสัมมนาสมาชิกเตรียมวางแผนเกษียณอายุราชการหรืองานประจำ สี่ โครงการสัมมนาสมาชิกเกษียณอายุราชการหรืองานประจำ ห้า โครงการอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ หก โครงการพัฒนาบุคลากร เจ็ด โครงการสนับสนุนทุนการศึกษาบุตรสมาชิก แปด โครงการอบรมทำผลงานทางวิชาการ เก้า โครงการศึกษาดูงานสมาชิก สิบ โครงการสัญจรพบเพื่อนสมาชิก และมีผลงานของการบริหารดังนี้ หนึ่ง แก้ปัญหาหนี้สินให้กับสมาชิกเป็นรายบุคคล โดยยึดระบบข้อมูลสารสนเทศ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ป้าก็ถือว่าได้ดำเนินการสหกรณ์เนาะป้าก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ให้กำลังใจ แล้วเงินที่ได้มาป้าก็เก็บไว้นะคะอ่าเดือนป้าก็จะเหลือแล้ว ค่ะ
สอง ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่สมาชิก สาม เพิ่มเงินสวัสดิการที่มีอยู่เดิมและกำหนดสวัสดิการใหม่อายุ หกสิบห้า ปีและเป็นสมาชิกสหกรณ์ สามสิบห้า ปีขึ้นไปได้รับเงิน สองหมื่น บาท สี่ จัดทำศาลพระภูมิและปรับภูมิทัศน์ใหม่แทนของเดิม ห้า ส่งผลงานสหกรณ์เข้าประกวดระดับชาติซึ่งขณะนี้ได้ชนะเลิศผ่านระดับจังหวัดเรียบร้อยแล้วกำลังดำเนินการต่อในระดับภาคและระดับชาติ ด้วยสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกและในประเทศไทยมีความไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอันเป็นสาเหตุที่ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัดต้องเผชิญกับผลกระทบต่อต้นทุนในการบริหารที่สูงขึ้นอีกทั้งสมาชิกบางส่วนต้องประสบปัญหากับสถาบันการเงินอื่นที่สมาชิกมีภาระผูกพันของหนี้สิน แต่ด้วยการบริหารของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบหก และฝ่ายจัดการที่แข็งแกร่ง พร้อมด้วยองค์ความรู้ในระบบการบริหารเงินที่มีประสิทธิภาพ ได้มีการกำหนดแผนงานทางการเงินระยะยาวและระยะสั้น เพื่อให้สหกรณ์สามารถรับมือกับความผันผวนในเศรษฐกิจดังกล่าว อีกทั้งสมาชิกทุกคนได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทำให้สหกรณ์สามารถสร้างความพึงพอใจ และได้รับการยอมรับจากสมาชิก ทั้งกลุ่มผู้ถือหุ้น กลุ่มผู้กู้เงิน และกลุ่มผู้ฝากเงินเสมอมา มีความมั่นคง ซื่อตรงบริการ บริหารเพื่อเพื่อนครู สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกำแพงเพชรจำกัด